Hello Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KP Channel นะ อันนี้ก็ติดนะ โอเค ฝนตกด้วยนะคะ แล้วก็หลายอย่างนะ KP ก็จะพยายามพูดเสียงดังนะคะ KP ไม่รู้ว่าเป็นไรนะคะ ช่วงนี้ทำไม เพื่อนๆถึงไม่ค่อยได้ยินเสียง KP เนาะ KP ว่า KP ก็พูดดังนะ แต่อาจจะเป็นเพราะไมค์หรือเปล่านะคะ ไม่เป็นไรนะ ฝนตกก็อาจจะต้องแบบ รำคาญนิดนึงนะคะ เพราะว่าเสียงฝนเนาะห้ามไม่ได้เนาะ วันนี้ก็จะมาทำ pick a card นะคะว่า ถามไพ่นะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ ในสายตาเขาคนนั้นนะคะ เขามองคุณเป็นแบบไหนนะ ก็จะไปควิกๆเหมือนกันนะคะ วันนี้นะ ก็จะมี 3 ตัวเลือกนะคะ ก็คงเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ ก็ขายของไปทีเดียว แล้วก็เป็นตัวเลือกไปเลยทีเดียวนะคะนะกลุ่มที่ 1 ก็คงจะเป็นสีผึ้งนะคะ คนที่2กลุ่มที่ 2 ก็น่าจะเป็นแบบน้ำมันว่านนะคะกลุ่มที่ 3 ก็น่าจะเป็นลิปสติกของ KP นะคะ ใครอยากจะได้ product ไหนนะคะ ในเรื่องของช่วยแบบเสริมเสน่ห์นะคะ น้ำมันว่านนะคะ ในเรื่องของคำพูดสีผึ้งกลุ่ม1นะคะ ให้คุณเลือกนะคะ นะสีผึ้งนะคะกลุ่ม1นะคะ ช่วยในเรื่องของคำพูดนะ เจรจาว่าความอะไรโน้มน้าวใจนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้แบบหมดทุกคนนะคะนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกค้าเพื่อนแฟนได้หมดนะคะ 1,999 บาทกลุ่ม1นะคะ กลุ่ม2ก็คือน้ำมันว่านนะคะ ส่วนนารีมนตานะ <coughs> ช่วยในเรื่องของ เป็นที่นิยมชมชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับแฟนกับลูกค้ากับเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะ น้ำมันว่าน 999 บาทส่งฟรีนะคะ ทุก item นะคะ ยกเว้นไพ่นะ ส่งฟรีนะ กลุ่ม2กลุ่ม3ลิปสติก KP นะคะ นี่สี Bodica 82 มีโปรโมชั่นนะคะ 3 แท่ง 550 บาทนะคะ เนียนมากนะ เป็นลิป matte นะคะนะ ที่แบบบางเบานะ ทากี่รอบกี่รอบก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักนะคะ อันนี้กลุ่ม3นะ ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ สวยทุกอันนะ สวยในแบบตัวเขาเองนะคะ ให้คุณเลือกนะคะ อันนี้กลุ่ม1สีผึ้ง กลุ่ม2น้ำมันว่าน กลุ่ม3ลิปสติก KP ใครสนใจ add ไลน์นะคะใครต้องการเวลาเพิ่มกดหยุดนะคะ ในการเลือกไพ่นะเขาในสายตาเขานะคะ เขามองคุณเป็นแบบไหนนะ ไปทำกลุ่ม1ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คนกลุ่ม1นะ คนที่เลือกสีผึ้งนะคะนะ เราจะมาดูนะคะในสายตาเขานะ เขามองเพื่อนๆเป็นคนแบบไหนนะ Please guide and โอเค 5 เหรียญนะคะ กับหัวแสดงว่าเขามองว่าคุณเป็นแบบ เหมือนแบบคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะนะคะ หรือเอาจะพูดแบบคำแน่นๆเลยคือคนที่แบบมีประสบการณ์ และคนที่แบบ strong นะคะ ชีวิตคุณอาจจะไม่ได้แบบ perfect เหมือนในแบบนิยายนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถ overcome ทุกๆแบบ obstacle หรือว่า อุปสรรคนะคะ อะไรที่มันแบบยากๆนะคะ difficulty ต่างๆนะคะ คุณสามารถผ่านมันมาได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้โง่นะคะ ไม่ได้แบบ innocent แล้วก็เป็นคนที่แบบ ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะนะคะ เหมือนแบบคนที่ผ่านประสบการณ์จริง คนจริงใช้ชีวิตแบบจริงๆนะคะ มีคำว่าแบบ respect ขึ้นมา เหมือนคุณเข้าใจโลก เข้าใจคน เข้าใจทุกคน อันนี้คือเหมือนเขามองนะคะ บุคลิกคุณนะ ต่อไป10ถ้วยเห็นปะ คือแต่ก่อนเป็นยังไงไม่ได้สำคัญนะคะ มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขนะคะ ในปัจจุบันนี้ เพราะว่าอะไร คุณรู้จักความขาดนะคะ พอคุณรู้จักความขาด คุณก็ไม่อยากที่จะอยู่ในจุดที่มันขาดใช่ปะ คุณก็อาจจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ด้วยตัวคุณเองนะคะ หรือคุณสามารถเอาชนะแบบข้อจำกัดนะคะ ในด้านของแบบสิ่งที่คุณเคยประสบพบเจอมาในอดีตก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร เกิดมาในครอบครัวที่อาจจะไม่ได้พร้อมนะคะ เกิดมาในสถานการณ์หรือสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน challenge เพื่อนๆให้มีชีวิตที่ดีได้นะคะ วันนี้เพื่อนๆเป็นคนที่มีความสุขและเติมเต็มที่สุดนะ เป็นคนที่เต็มอะเต็มในตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เขามองเห็นนะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่ไม่ขาด เป็นคนที่มีความแบบเขาเรียกว่าอะไร เต็มเปี่ยมไปด้วยแบบ wisdom ก็ได้นะ คิดพี่ได้ยินแบบนั้นนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับไพ่อะไรนะ บางครั้งก็แบบ อาจจะพูดได้ถึงเรื่องแบบฉลาดในเรื่องของอารมณ์อะนะคะ นะ เขาบอกว่ามี2ความฉลาดนะ intelligent ในเรื่องของอะไรอะ IQ กับ EQ เนาะ คนกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยอาจจะมีทั้งหมดแต่โดยเฉพาะในเรื่องของ EQ ไม่ใช่แบบทุกคนจะเก่งในเรื่องแบบนี้นะคะ แต่ว่าคนกลุ่มหนึ่งคือจริง คุณจริงๆ คุณแบบ มีครบทุกอย่างจริงๆ เพราะคุณผ่านการเทรนการฝึกมาแล้วนะคะ ก็เหมือนกับแบบ ผ่านการไปทำอะไรมา อย่างเช่นแบบ ทหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบ หมอหรืออะไรก็ได้นะคะ ผ่านกับอะไรที่มันแบบมาแล้วว่าแบบเป็นมืออาชีพในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่แบบ มีความสุขได้ง่าย เพราะว่า ผ่านมาหมดแล้วนะคะ ประมาณนั้นสิ่งที่เขาแบบรู้สึกและมองคุณเนี่ย <laughs> 10เหรียญขึ้นมา 10เหรียญกับ10ถ้วยนะคะ นอกจากจะมีมันไม่ได้แปลกเลยว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเต็ม คุณไม่จำเป็นต้องรวยก็ได้นะ แต่ ในความหมายของ KP 10เหรียญบางครั้งอะรวยมันก็อาจจะพูดได้ว่าโอเคไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน แต่ว่า มันมีความแบบมั่นคง มั่นใจ มันมีความแบบไม่อ่อนแออยู่ในนี้คนกลุ่มหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนดีแบบกับทุกคนน่ะ ดูแลทุกคนนะคะ นี่ก็คือความร่ำรวยที่แท้จริงนะคะนะ แล้วก็ที่สำคัญไพ่ใบนี้นะคะ KP จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ excellent แล้วมันเลิศมาก ที่ทุกคนไม่ใช่จะทำได้และไม่ใช่จะมีได้นะ แสดงว่าคนกลุ่มหนึ่งคุณต้องเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรจรรยาบรรณศีลธรรมสูงมากนะคะในการที่จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่คดโกงใครเป็นคนแบบเซียนะคะเป็นคนแบบใจนะคะนี่ก็คือคนกลุ่มหนึ่งนะเขามองคุณเป็นแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องแบบ ร่างกายข้างนอกหน้าตานะคะแต่ว่าข้างในนี่คือคุณเป็นทองคำ นะ ไม่ใช่ใครที่จะ รู้สึกแบบแน่นและแข็งแรงขนาดนี้นะพี่อยากเป็นเพื่อนกับคนกลุ่มหนึ่งนะคะนะเพราะว่า อะไรดีอะเป็นคนที่แบบผ่านอะไรมาเยอะแล้วอาจจะเป็นคนที่แบบดีฟ ไม่ใช่แค่ฉับฉวยนะคะสำหรับคนกลุ่มหนึ่ง ไพ่ The Empress <laughs> พอเราพูดถึงความอุดมสมบูรณ์มันมีอยู่แล้วในตัวแต่ที่สำคัญคือเขาไม่ยอมนะคะคนกลุ่มหนึ่งก็เหมือนที่ KP พูดไปว่าอาจจะไม่ได้แบบหน้าตาแต่ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะคะเพราะว่าไพ่ The Empress คือ เป็น top อะนะคะหน้าตาดีนะสวยมีเสน่ห์หล่อมีเสน่ห์มีความ high class high ซี่ มีความมีมารยาทนะการศึกษาสูง คือมีครบทุกอย่างในตัวคุณนะคะมีความเป็นแม่มีความเป็นพ่อมีความ นุ่มนวล balance มีความละมุนนะคะในทุกๆอย่าง ก็เขาอาจจะมองคุณเป็น เขาเรียกว่าอะไร partner หรือเป็นพ่อเป็นแม่นะคะในอนาคตนะคะ ของลูกเขานะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่า3ถ้วยเอ้ยเลข3ไม่ใช่3ถ้วยอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบ คุณสามารถที่จะเข้ากับทุกคนได้เข้าใจคนทุกช่วงระดับชั้นคุณคือ เขาเรียกว่าอะไรอะ perfect คือพี่ชอบอะไรที่มันแบบมีหลายหลายอย่างในตัวคนคนหนึ่งซึ่งมันแบบมันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะมันแรนะแสดงว่าคนกลุ่มหนึ่งนี่คือ ต้องทำความรู้จักกันหน่อยนะคะ <laughs> ก็จะประมาณแค่นี้นะเพราะว่าจะทำแบบควิกๆนะคะแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดอะ ไม่ใช่แบบมีใครบุคลิกหรือความคิดจะเป็นเหมือนแบบอะไรอย่างนี้นะคะคุณอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณสงบสุขนะคะ here and now คุณเอาอดีตมาเรียนรู้นะแล้วก็อนาคตคุณก็มีการวางแผนคือเป็นคนที่แบบ เป๊ะในทุกเรื่องในการใช้ชีวิต นะคะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบ perfect ในทุกๆด้านนะแต่ว่าคุณสามารถที่จะรับมือและ handle แล้วทำให้ชีวิตของตัวเองมันน่าทึ่ง amazing ได้ด้วยตัวคุณเอง KP รู้สึกว่าอย่างนั้นเขาน่าจะมีความชื่นชมคุณนะคะมากๆนะก็บ๊ายบายนะคะเจอกันในคลิปนะสั้นๆนะคะจุ๊บๆ <laughs> เพื่อนๆอ่ะแบบไม่อิ่มอ่ะ KP โอเคได้ไม่เป็นไรแต่ว่า KP ต้องไปดูดวงให้คนอื่นนะคะบ๊ายบายนะเจอกันในคลิปค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะคนกลุ่ม2คนที่เลือกน้ำมันว่านนะคะส่วนมารีมนตานะใครอยากได้นะคะในเรื่องของต้องแบบเสริมเสน่ห์นะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ คุณเอาไปใช้ได้นะคะหยดตรงหน้าผากนะคะรับรองฮอตนะคะ999ส่งฟรีนะคะ ไปดูนะคะว่าคนของคุณนะเขามองคุณเป็นแบบไหนนะคะในสายตาเขา Spirit Guide Please give me The Fool คุณต้องเป็นคนที่รักอิสระนะ เราจะพูดถึงด้านแบบ positive ก่อน คุณต้องเป็นคนที่แบบ กล้าได้กล้าเสี่ยงนะ เป็นคนที่แบบอาจจะมีความเป็นเด็กในตัวเองสูง แล้วมีความแบบชอบแบบ alert ตลอดเวลา หรือเป็นคนที่แบบไม่ตามใคร เพราะว่าฉันเชื่อมั่นในทางเดินของฉัน ฉันเชื่อมั่นในการตัดสินใจของฉัน มีความเป็น artist สูงนะคะ มีความเป็นอิสระ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร stubborn นิดนึงนะ มีความเชื่อในตัวเอง มีความมั่นใจ นะ อยู่ด้วยแล้วสนุกนะคะ อาจจะเป็นคนที่ friendly ด้วยก็ได้นะ แต่ที่สำคัญก็คือว่า negative นึงก็อาจจะมองได้ว่าเขาอาจจะไม่มั่นใจในตัวเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่ามีความสัมพันธ์ในเชิงแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้แบบ คิดที่จะซีเรียสกับเขา หรืออาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม สำหรับคุณตอนนี้ที่จะมีคู่ที่แบบจริงๆ เพราะไพ่ The Fool ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะมีความกังวลว่าคุณ อาจจะยังไม่ได้ซีเรียสกับเขาหรือเปล่า เนี่ย 8 วอนกับหัว คือ 8 วอนเนี่ย บางทีมันก็เป็นไพ่เร็วนะ แต่เหมือนที่เคพีพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่ active ก็จริง แต่ว่าในบางครั้งเนี่ย เคพีรู้สึกว่า เขาก็อาจจะไม่ได้แบบ รู้จริงๆว่าคุณคิดยังไง คุณก็ไม่ได้บอกเขาตรงๆ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนกล้าก็จริง เป็นคนที่มีความมั่นใจก็จริง แต่เขาก็ไม่มั่นใจเลยนะคะ <laughs> ว่าคุณคิดยังไง เพราะคุณไม่เคย communicate กับเขา ไม่เคยบอกตรงๆ ไม่เคยที่จะแสดงให้มันเห็นชัดเจนเคลียร์ว่าคุณจะคบกับเขาหรืออยากจะใช้ชีวิตยังไง เอ๊ะ อะไรกันแน่นะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขามันยังไงกันแน่นะคะ ประมาณนั้นนะ ไพ่ The Devil in Reverse เอาจริงๆถึงแม้ว่าครั้งแรกเคพีว่าเขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะไม่ธรรมดานะ แต่เอาจริงแล้วมารู้จักคุณจริงๆข้างในเนี่ย คุณไม่ได้มีความน่ากลัวหรือความไม่ดีอะไรใดๆเลยนะคะ ข้างนอกบุคลิกอาจจะคล้ายๆ KP ก็ได้นะคะ หลายๆคนก็บอกมา KP ก็ต้องฟังนะคะ เขาบอกว่า KP เนี่ยดูข้างนอกเหมือนอาจจะเป็นคนที่แบบแรง เป็นคนที่แบบอาจจะไม่ได้แบบดูเป็นคนดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอมาคุยด้วยเท่านั้นแหละนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองไป คุณกรุ๊ป2ก็อาจจะเหมือนกันนะคะ ที่แรกกับตอนนี้อาจจะไม่เหมือนกัน ตอนแรกเขาอาจจะมองคุณไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้ อาจจะมีความ ชัวร์ในการที่แบบว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาคิดตั้งแต่ตอนแรกนะคะ คือคุณไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เขาคิดอะเหมือนกับภาพลักษณ์อะ แล้วก็ไพ่ Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ คุณเป็นนักแบบ พุ่งอะนะคะเป็นผู้นำนะเป็นคนที่แบบพูดตรงไปตรงมานะเป็นคนที่แบบไม่พอใจอะไร หรือต้องการที่จะชัดเจนหรือต้องการอะไรสิ่งใดเนี่ยคุณจะทำให้มันเคลียร์ชัดเจนแต่มีสิ่งเดียวที่ไม่ชัดเจนก็คือความต้องการ ระหว่างคุณกับเขานะซึ่งอันนี้เขาก็ไม่รู้นะคะนะเขาอาจจะรู้สึกแบบงงนิดนึงแต่เรื่องอื่นคุณจะเป็นคนที่แบบ take action แล้วก็เคลียร์เสมอเสมอนะมีความกล้านะคะมีความแบบ independent ในตัวเองนะมีความแบบ ยืนด้วยขาของตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอะเขามองว่าอย่างนั้นนะแล้วที่เผลอๆสำคัญนะคุณอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของคำพูดด้วยก็ได้นะคะอาจจะพูดเป็นพูดเก่งมีความรู้นะคะในการที่จะ โน้มน้าวคนอื่นหรือการพูดของคุณนะคะมันอาจจะไปทำแบบ ให้คนอื่นประทับใจแล้วก็ตัวเขาด้วยนะเขาอาจจะสังเกตนะคะในการที่ คุณมีพรสวรรค์ในเรื่องของคำพูดการเจรจาอะไรเงี้ยคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ negotiate เก่งนะคะประมาณนั้นนะ ไพ่ The Tower in Reverse เคพีรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นนักกอบกู้สถานการณ์ก็ได้ในเชิงของไหวพริบดีในเชิงของการที่แบบว่า เป็นนักแบบโซฟอะเป็นนักแบบรักษาเฉพาะหน้าเฉพาะการอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเก่งมากนะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่แบบไม่แพ้นะคะ เขามองว่าไม่ว่าสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณไม่ว่าสิ่งไหน พุ่งเข้ามาในชีวิตคุณคุณสามารถ handle ได้แล้วคุณไม่ได้เคยที่จะ ต้องแบบมานั่งร้องไห้หรือมาแซดมาเศร้าเสียใจอะไรคุณจะเป็นคนที่แบบ move ไปข้างหน้าตลอดไม่มีอะไรแบบมาโฮคุณได้ พี่รู้สึกว่าอย่างนั้นนะเขา มีไฟอะเวลาคุยกับคุณหรือนึกถึงคุณรู้สึกแบบเป็น inspire เขามันให้ แรงบันดาลใจเขาว่าทำไมคุณมีพลัง power ในตัวเองเหลือเกินในการที่จะ move forward นะคะนะคนกลุ่ม2แต่ที่สำคัญคุณต้องเป็นคนที่แบบจริงๆนะ artist นะแต่งตัวเป็นแต่งตัวเก่งอยู่ด้วยแล้วคึกคักสนุก active นะคะ เนี่ย Two of Pentacles พูดถึงความ busy นะคะ จริงๆนะ คือการแต่งตัวนี่คือล้ำมากเอาจริงคุณอาจจะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคุณอาจจะทำงานหลายอย่างคุณอาจจะเป็นคนหลายตำแหน่งหลายโลนะคะหลาย บทบาทนะแล้วที่สำคัญคือคุณทำมันได้ดีนะเพราะคุณมีความแบบ flexible นะคะมีความยืดหยุ่นนะเป็นคนที่แบบ รับมือได้ทุกๆอย่างเหมือนที่ KP บอกนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เขามองคุณนะ ความเอาตัวรอดนะไหวพริบแล้วก็ความ ฉลาดในการเข้ากับคนในการเจรจานะคุณเก่งมากแล้วก็ เรื่องของหุ่นนะอาจจะเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะชอบคุณในเรื่องของ body นะอาจจะ firm นะคะอาจจะเป็นคนที่ออกกำลังกายนะหรืออาจจะเป็นคนที่เล่นโยคะอะไรอย่างนี้ถ้าคุณไม่ได้เล่นอะไรแต่มันเหมือนประมาณว่ามันกระชับมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดูเหมือนแบบไม่อืดอ่ะไม่ได้รู้สึกแบบ อยู่ด้วยแล้วแบบเบื่อ ง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะสำหรับคนกรุ๊ป2ก็คือสนุก อันนี้คือสิ่งที่เขามองนะเดี๋ยวขอดูอีกใบนึง นะ เห็นคุณนะ แบบ ประมาณแบบโคตรๆที่จะแบบ มีความคิดสร้างสรรค์นะไพ่ The World KP ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มี ประสบการณ์นะ น่าจะเกี่ยวกับการเดินทางด้วยก็ได้นะคะคุณอาจจะไปมาเยอะละคุณเลย adjust ได้ไวไงคุณเลย adapt ได้ไวคุณแบบซาบซึมไปแบบทุก culture แล้วคุณรู้ดีว่า คนนี้ควรจะเข้ายังไงคุณเก่งเรื่องคนนะคุณเก่งในเรื่องของวัฒนธรรมคุณเก่งในเรื่องของการ blend in นะกับแบบ ไม่ว่าจะ culture แบบไหนคนแบบไหนนะที่พี่รู้สึกว่าคุณอาจจะ มีประสบการณ์นะแล้วไม่มีแบบ barrier ไม่มีกำแพงในเรื่องของการที่จะเข้ากับคนอื่นนะคะพี่รู้สึกว่าอย่างนั้นนะคุณอาจจะเคยอยู่ที่อื่นมาก่อนหรือหมายถึงต่างประเทศนะหรือคุณอาจจะ มีงานที่จะต้องทำเกี่ยวกับ international หรือ global หรือ connect กับต่างชาติตลอดอันนี้คือ sign สัญญาณ symbol ของคนกรุ๊ป2นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือเก่งในเรื่องของภาษานะคะคุณอาจจะพูดได้หลายภาษาหรือคุณอาจจะนั่นแหละมีเรื่องเกี่ยวพันกับต่างชาติเสมอๆคือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ แตกต่างจากเขาหรือเป็นคนที่แบบมีหัวแบบทันสมัยหรืออาจจะเป็นคนที่แบบมีวัฒนธรรมของที่อื่นนะคะในตัวคุณเองมันก็เลยทำให้คุณแบบแตกต่างและยูนิคนะคะในสังคมที่คุณอยู่นะคะณตอนนี้มันก็เลย pop up ขึ้นมา คุณอาจจะแบบ easy easy หรือการแต่งตัวของคุณนั่นแหละนะคะวิธีคิดนะคะคำพูดนะคุณแตกต่างสิ้นเชิงกับคนทั่วไป นะที่คุณอยู่ ประมาณนี้นะคะสิ่งที่เขามองคุณนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนฉลาดแล้วก็ไหวพริบดีแบบ trigger เป็นคนที่แบบ เร็วอะนะคะในการที่จะแบบโน้มน้าวใจคนหรือ ถ้าจะแบบส่งใครสักคนไปเจรจาหรือแบบไปไฟอะต้องส่งกลุ่ม2ไปเพราะเก่งในเรื่องของการแบบ ทำให้มันแบบ ให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบ รู้หรือแบบคุณชนะประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เขามองนะ ก็จะไปแล้วนะคะขอบคุณมากนะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย <laughs> พีช พีชกับหัวเห็นปะคืออยู่กับคุณไม่ใช่เชิงที่แบบนั่งสมาธิไม่ใช่เชิงที่แบบว่าจะ อะไรอะ ง่วงนอนหรือแบบคุณไม่ใช่สไตล์นั้น คุณเป็นสไตล์ที่แบบ active สิ เร็วสิ เร็วๆเต้นอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้น เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ บ๊ายบาย คนกรุ๊ป2สวัสดีค่ะ คนกรุ๊ป3คนที่เลือกลิปสติกอันนี้นะคะของ KP นะสีนี้นะคะนะ ไปดูค่ะว่าคนของคุณนะเขา มองคุณยังไงนะคะ ในสายตาเขาเขาเห็นคุณเป็นแบบไหนนะคะ Spirit Guide to Tell Group number 3 10ดาบกับหัวแสดงว่าเขามองว่าคุณอาจจะเพิ่งผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรมาหรือผ่านเรื่องหนักๆมาในชีวิตนะคะ นะ ประมาณนั้น แป๊บหนึ่งนะคะ นะคนกรุ๊ป3 10ดาบกับหัวคุณอาจจะเพิ่งแบบฟื้นนะคะ คุณอาจจะเพิ่งแบบหลุดมานะคะ จากสถานการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตที่มันหนักนะคะ หรือคนที่มีเรื่องราว อะไรบางอย่างนะคะ ที่มันหนักๆ อย่างเช่น เรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ หรือเรื่อง ในเรื่องของแบบ คนรักก็ได้ แต่ KP เซนได้ว่าคุณอาจจะเขาอาจจะมองคุณว่าคุณอาจจะมีความแบบ โดนเพื่อนหักหลังหรือแฟนหักหลัง ประมาณนี้นะที่ KP ได้ยิน แล้วก็3ถ้วยขึ้นมาด้วยกับหัว คุณอาจจะเป็นคนแบบ คบใครแล้วก็อาจจะ โดนแบบหักหลังตลอด หรือคนอื่นจะ hurt คุณตลอด KP รู้สึกอย่างนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณอาจจะมีความแบบเห็นใจนะว่าทำไมคนกรุ๊ป3อาจจะไม่ได้โชคดีในเรื่องของการคบเพื่อนคบแฟนมีความรักนะ เนี่ย คุณน่าจะโดดเดี่ยว จริงๆแล้วคุณไม่ได้อยากจะเดี่ยว โชว์เดี่ยวหรืออยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่าสถานการณ์มันบังคับนะ คือคนกรุ๊ป3อาจจะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเงียบหรือการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างจาก คนทั่วไป นะคะ เขามองว่าอย่างนี้นะ คุณอาจจะมีจุดยืนของตัวคุณเอง หรือคุณอาจจะ ไม่รู้ว่าอาจจะโอเคในการที่จะอยู่คนเดียว เขารู้สึกว่าคุณอาจจะแบบไม่ชอบเข้าสังคมเท่าไหร่ ไม่ได้แบบว่า มีเพื่อนเยอะเท่าไหร่นะ เหมือนคุณแบบเบื่อกับชีวิตคุณนะเขามองประมาณนั้นนะ เพราะมันไม่มีแบบ เพื่อนหรือความวุ่นวายนะคะ ชีวิตคุณค่อนข้างแบบเรียบๆ โอเค ด้วยKing of Pentacles Universe กับหัว แสดงว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะพยายาม present รูปแบบนี้ให้กับเขา แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ฉลาดนะคะ แล้วก็อาจจะมองเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะ ผ่านหน้ากากไปผ่านแบบ เรื่องที่คุณแบบบิ้วขึ้นมาไว้ข้างหน้าเนี่ย เขาเรียกว่าทุกคนมีนะคะหน้ากากนะ แต่เขาเห็นว่าคุณไม่ได้แบบมั่นคงและมั่นใจและแบบ ดีเหมือนที่แบบคุณ represent ให้กับสังคมนะเขาอาจจะมองเห็นความเจ็บปวดเขาอาจจะมองเห็นว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้แบบไฟอย่างที่คุณแบบบอกกับคนอื่นว่าตัวคุณโอเคตัวคุณแบบ ไม่ได้เป็นอะไรเขาอาจจะเห็นความอ่อนแอของตัวคุณนะคะจริงๆแล้วคนกลุ่มสาม คนที่คุณถามถึง เขาก็มีความเห็นอกเห็นใจคุณนะแล้วก็มีความรู้สึกแบบ อยากจะฮีลคุณอยากจะช่วยเหลือนะอยากจะมอบความรักให้นะ อยากจะให้คุณได้เจอความรักที่ดีๆนะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเพื่อนหรือรูปแบบของความรักแบบแฟนนะคะขึ้นอยู่ว่าคุณถามถึงใครนะ แต่ไพ่แบบ Ace of Cups พูดถึงการแบบ ความรักอะนะคะความห่วงใยความปรารถนาดีให้กับคนกลุ่มสาม นะ เขาเห็นว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบ treat คนอื่นตลอดให้คนอื่นตลอดแต่คุณรู้หรือไม่ว่าการที่คุณแสดงหรือ nice ดีกับใครบางคนนะเพราะว่าอะไรทุกคนก็ต้องแบบหวังแบบให้คนคนนั้นเห็นความสำคัญแล้วก็ต้องการที่จะให้เขาทำกลับใช่ปะแต่จริงๆคุณอาจจะพูดเหมือนแบบเหมือนที่เขาคุยกันทั่วไปบอกว่าโอเคทำความดีไม่ได้แบบคาดหวังว่าจะให้คนอื่นทำกลับนะมันไม่จริงอะนะคะเราต้องแบบเปิดใจคุยกันจริงๆว่าโอเคการที่เรา nice กับเขานะคะคุณลองคิดดูว่าไม่ว่าคุณ nice กับใครยกเว้นแบบการทำบุญนะ อันนั้นจริงๆถึงแม้กับการทำบุญคุณก็ยังมีความหวังว่ามันจะกลับมา return กลับมาในรูปแบบไหนก็ได้ที่ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น มันก็เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะเขาอาจจะมองคุณในรูปแบบนี้ในการที่คุณดีกับใคร nice กับใคร มากๆเนี่ย ความจริงแล้วมันมีข้อความเขาบอกว่า ประเภทของคนที่แบบ narcissist นะคะเขาจะพยายามดีกับคนอื่นเพื่อให้คนอื่นดีกับเขาอันนี้เคพีไม่ได้ just หมายถึงว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะคุณอาจจะไป search ดูก็ได้นะคะเหมือนคนที่ประเภทแบบ เคพีจะพูดยังไงคุณผู้สาวจะเกลียดเคพีไหมเหมือนแบบคนที่หลงตัวเองทุกคนมีนะอาการเนี้ยนะคะเคพีก็เป็นนะคะทุกคนก็เป็นเคพีคิดว่าเป็นนะคะนะแต่จะเป็นมากเป็นน้อยเนี่ยขึ้นอยู่อีกทีหนึ่งแต่นี่ก็คือเขาอาจจะมองเห็นคุณอย่างนี้ที่คุณ nice กับคนอื่นบางทีคุณแค่ต้องการมิตรภาพต้องการแค่แบบ อยากได้รับความแบบ ความรักจากคนอื่นบ้างแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้มีความแบบ จะอะไรมากมายเขาก็เลยรู้สึกเอ็นดูหรือรู้สึกแบบเห็นใจนะคะที่คุณอาจจะต้องแบบมาเจออะไรแบบนี้ทั้งที่คุณไม่ได้อยากจะเป็นคนที่แบบโดดเดี่ยวหรืออยู่คนเดียวหรอกแต่ว่า มันช่วยไม่ได้นะคะบางครั้งก็ อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างหรือ เหตุการณ์อะไรที่มันแบบ ไม่เป็นใจให้กับคนกลุ่มสามได้แบบ ได้เจอ experience ดีๆกับคนรัก นะคะที่ผ่านมาหรือกับเพื่อนนะ สามดาบ สามถ้วยสามดาบกลับหัวตลอด <coughs> เขารู้นะคะว่าคุณแบบ hurt มาในเรื่องของจิตใจคุณต้องแบบ เป็นคนที่แบบมีปมในเรื่องของความรักแน่ๆนะคะเขามองออกนะคะคุณอาจจะนั่นแหละเหมือนที่คีปีบอกอาจจะมาจากครอบครัวอาจจะมาจากคนรักอาจจะมาจากเพื่อนจริงๆแล้วคนเรามันฮิลได้นะคะก็เคพีว่าทุกคนแทบจะมีแหละประสบการณ์ในการขาด นะคะความรักแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ว่า สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าบางคนก็ฮิลตัวเองได้บางคนก็ฮิลตัวเองไม่ได้นะคะ ก็สำหรับคนกลุ่ม3เขาก็อาจจะมองเห็นว่าคุณอาจจะพยายามทำมันอยู่นะ ก็ เขารู้นะคะว่าคุณอาจจะ hurt มาเจ็บมานะคะ เขามองคุณแบบประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ย เขาก็ชอบคุณนะด้วยแบบAce of Wands เขาชอบคุณนะเขาชอบในความกล้าในความแบบ friendly ในการที่แบบเข้าหาในความมั่นใจในการที่แบบชวนคุยในการที่แบบเก่งในการที่แบบเข้าหาคนอื่นนะคะบริหารเสน่ห์ เขาชอบนะแต่ว่า beneath เขาเรียกว่าอะไรอะ ใต้หน้ากากนั้นใต้บุคลิกนั้นใต้สิ่งที่คุณทำนั้นเขามองออกไม่รู้เหมือนกันว่าคุณถามถึงใครแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบคุณโกหกเขาไม่ได้นะเขาอาจจะมีประสบการณ์เยอะหรือเขาอาจจะมี ความเขาเรียกว่าอะไรอะ อาจจะแบบประสบการณ์เยอะหรือฉลาดหรืออะไรเงี้ยนะคะหรือโตนะคะ เนี่ย Four of Wands in reverse เขารู้นะคะ ไพ่ King of Pentacles กับ Four of Wands พูดถึงความมั่นใจมั่นคง ความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะ independent อะในการที่แบบ เข้าใจใน independent เรื่องอื่นคนกลุ่ม3 independent อยู่แล้วแต่เรื่องของแบบเพื่อนหรือความรักอะคนกลุ่ม3อาจจะมีปัญหาจริงๆแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตคุณไม่ครบจริงๆแล้วคุณไม่ได้แบบ ไม่ได้อยากอยู่คนเดียวอะอยากจะหาใครสักคนอยากจะมีแฟนอยากจะแต่งงานอยากจะมีลูกอยากจะมีครอบครัวแหละแต่ว่า สถานการณ์มันบังคับอาจจะไม่ได้เจอใครที่แบบดีๆผิดหวังเรื่องความรักตลอดมันเลยทำให้คุณเหมือนแบบ เหมือนจะไม่อยากมีความรักแต่จริงๆแล้วคุณต้องการความรักประมาณนั้นนะคนกลุ่ม3 KP ไม่มีเจตนาว่าอะไรนะคะแต่ว่า อ่านตามไพ่มันจะเป็นจริงไม่จริง คนกลุ่ม3ต้องคิดดูอีกทีนะคะ เนี่ยไพ่ The Empress in Reverse คุณเหมือนแบบทำอะไรที่มันแบบตรงกันข้ามอะ จริงๆแล้วคุณอยากจะเป็นคุณแม่อยากจะเป็น สามีภรรยาอยากจะเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ครบพร้อมเพียบพร้อม นะคะในการที่จะเป็นมนุษย์คนหนึ่งได้คุณอยากจะเป็นอย่างนั้น นะคะโดยเฉพาะเรื่องเนี่ยแต่งงานหรือการมีคู่ครองหรือการที่จะเป็น คนที่สมบูรณ์แบบบางศาสนาเขาก็เชื่อว่าการที่คุณมีลูกก็อาจจะทำให้คุณแบบเป็นผู้หญิงที่แบบ พร้อมนะคะ นะ เป็นผู้หญิงที่แบบสมบูรณ์แล้วนะคะซึ่งคนกลุ่มสามก็อาจจะประมาณนั้นเขาก็มองนะคะว่า สิ่งที่คุณแบบ พยายามปฏิเสธจริงๆแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการที่สุดก็ได้นะคะณตอนนี้ เคพีไม่มีเจตนาจะว่าอะไรคนอื่นนะเพียงแต่ว่ามันต้องอ่านนะคะทีนี้ การที่เขามองคุณยังไงก็ไม่ใช่ความจริงอีกทีหนึ่งนะคะคนที่จะรู้ความจริงจริงๆคือคุณนะคนกลุ่มสามว่ายังไง เนี่ย Fork in the road คุณอาจจะแตกต่างจากสังคมจากเพื่อนรุ่นเดียวกันจาก สิ่งที่คุณเป็นนะคะคนอื่นอาจจะแต่งงานหมดอาจจะเหลือคุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นอาจจะ ครบแล้วทุกสิ่งแต่คุณยังไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะว่าอะไร ไม่มีคำตอบนะบางทีก็อาจจะไม่ใช่เวลาของเราบางทีก็อาจจะมีหลายเหตุการณ์ที่มัน พาเรามาณจุดๆนี้นะคะอันนี้เขามองคุณแบบนี้นะคะคนครบ3โอเคเจอกันใหม่ในคลิปนะคะควิกๆนะเพราะว่าคลิปนี้ต้องไปดูดวงให้คนอื่นบ๊ายบายค่ะ